เมื่อแมงมุมพิษไปเล่นใน stream ใบเตยหอม อาร์ เค โอ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงแกจะม่วนจะจอยหรือเปล่า แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจทำไมพี่มาเล่น ไอ ดี นี้ เพราะว่าก็อย่างที่พี่เคยบอกไปแกซีซั่นนี้อีติมก็คือเอา ไอ ดี ฉันไปเล่นแล้วนะ ฉันก็เลยมาเล่นรหัสนี้แบบแกล้งๆแล้วประเด็นคือฟาร์มมาตั้งนานไม่ค่อยมีปืนเลยแกมีแต่ปืนชาร์จโอ้ยไรหวาก็เลยทำการดีดไปเมืองอื่นไปเลยสิคะไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่าแต่มาเหอะค่ะแม่พร้อม อย่างน้อยดีดมาปุ๊บก็เจอซองยาวที่ฉันใฝ่ฝันจริตแมงมุมพิษอะเนาะแกก็เล่นซองยาวคู่กับ เอ็ม พี สี่สิบ ไปเลยสิคะขอดูลาดราวก่อนแกเผื่อมีคนมั่นแอปเนียนอย่างนั่นไงมาแล้วค่ะมีจริงๆด้วยแกดูเหมือนนางจะไม่เห็นเราก็กระโดดปาดล่วงไปเลยสิคะมั่นรีบซ้ำเอาคิวไปก่อนแกเพราะว่าอะไรเพราะว่าเผื่อนางมีเพื่อนไงพวกนี้ชอบร้ายแต่ดูลาดราวสักแป๊บนั่งแช่เก็บของขนาดนี้ยังไม่มีคนมาแสดงว่าไม่มีใครอยู่จริงๆแก แล้วตรงนี้คืออะไรแดงๆไหนขอดูหน่อยซิปืนอะไรพอจะมาทดแทน เอ็ม พี สี่สิบ ได้ปะอ๋อปืน เอ็ม พี ห้า แกโอ้ยเล่นก็ได้ค่ะเพื่อความจึ้งความมั่นจากนั้นแล้วก็ดีดตามมาเลยสิคะเชื่อเหอะแถวนี้ต้องมีคนแน่ๆแกว้ายมีหรือเปล่าสัญชาตญาณของฉันมันบอกว่ามีแน่ๆแกมีแน่ๆแหละแล้วเราดัดจริตมาคนเดียวด้วยไงแกเพื่อนไม่มีใครตามเลยนั่นไงนั่นไงด้วยความที่เราไม่มีปืนระยะไกลอะเนาะแกแล้วก็ต้องแบบเล่นแบบแกล้งๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่าปะตอค่ะจ้าเอเบบีมีหลายตัวมากทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังและนี่ก็คือจุดจบของคนมันเออเขาอยู่กันเป็นตี้เลยค่ะจำไว้นะจำไว้หล่อนใช่ป้านางโมโคได้ค่ะเอาซองยาวไม่คืนมาไม่ไม่ยอมลงมาเก็บของเดิมแบบมันๆแกซองยาวยังอยู่อ่านายจะไปไหนคะมันเหรอเปรี้ยวเหรอวิ่งมาแบบนี้โอ้เลิศนายใช่ตี้เดียวกันกับตี้เมื่อกี้ปะเราดูเหมือนว่านางจะไม่มีอะไรเลยนะแกโอ้ยของก็ไม่ค่อยจะมีปืนเราก็สู้ชีวิตขั้นสุดแกดูเหมือนจะได้ยินเสียงคนวิ่งอยู่แถวนี้นะโอ้เรามาเล่นแบบแกล้งๆกันปะเราจะเล่นซ่อนแอบหรือว่าเล่นจ้าเอ๋บันไดดีแกเล่นจ้าเอ๋บันไดแล้วกันเนาะมามามาเราจะนับหนึ่งถึงสิบนะแล้วแกจ้าเอ๋บันไดนะหนึ่งสองสามเอายังไม่ถึงสิบเลยแกจ้าเอ๋บันไดนี่ไงเราจ้าเอ๋ถูกคนด้วยนางโมโคไงเอาของฉันคืนมาฉันเห็นนะเมื่อกี้หล่อนเก็บของฉันไปใช่ปะไหนดูก่อนนั่นไงนั่นไงเก็บไปจริงด้วยแก เอ็ม พี ห้า ที่ฉันใฝ่ฝัน เอ็ม พี ห้า ของฉันฉันจำได้เมื่อกี้พวกหล่อนทำอะไรฉันฉันจำได้นะเพราะฉะนั้นขิดไปสองยังเหลืออีกสองค่ะฉันจะเก็บทั้งตี้นั่นล่ะอ่าเจอตัวละดูเหมือนว่านางกำลังจะยิงสู้กับใบเตยแล้วใบเตยล้มไปแกนี่แน่หล่อนล้มไปอีกหนึ่งเหลือบนหลังคาอีกหนึ่งแก เอ็ม พี ห้า ปาดไปเลยสิคะยังล่วงอยู่ยังไม่หมดตี้เลยหรอกแกงงมากแสดงว่าพวกนางชุบกันทันฉันไม่ยอมค่ะก็เล่น เอ็ม พี ห้า ระยะไกลแบบจึ้งๆแบบมันๆเปรี้ยวๆจริตแมงมุมพิษไปเลยสิคะเก็บมาสองคิวแบบฉ ฉ่ำไปดึงใบเตยหอม อาร์ เค โอ ก่อนแกหมอบฉ่ำโอ้ยเนี่ยต้องให้แมงมุมพิษแบกตลอด จังหวะนี้ในขณะที่เรากำลังจะนั่งเปลี่ยนปืนแบบมั่นๆ จาก เอ็ม พี ห้า แดงเป็น เอ็ม โฟร์ แดงเนาะแกได้ปืนระยะไกลแล้ว แต่ว่าก็เห็นมีคนลงมาตลบหลังเพื่อนเบอร์สี่แต่ว่าเบอร์สี่ไม่น่าจะเห็นแกวิ่งมาแบบมั่นมาก ก็ scope ยิงล่วงไปเลยสิคะมั่น เบอร์สี่ก็คือวิ่งหน้าตั้งว่ายข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยแกงงมาก จากนั้นเราวิ่งเข้าวงมาแล้วเหมือนจะเห็นคนอยู่ข้างบนเนาะแกแต่ว่าล้มไปแล้วอ่าหวานเลยค่ะซ้ำเอา kill ไปเลยสิคะหวานเวอร์หวานหมูไงเราดูเหมือนข้างล่างจะบวกกันฉ่ำอยู่นะแกเออ scope ยิงนางก็หุบหุบโผล่อยู่นั่นแหละ ดูเหมือนว่าจะมีคนล้มอยู่นะแกก็ลัดไปเลยสิคะอีกรอบจริตนางลัดก็คือแมงมุมพิษเวอร์งงมาก จังหวะนี้เพื่อนเราก็ขิดไปสองแล้วนะแก ตอนแรกก็ว่าจะวิ่งไปชุบอยู่หรอกแต่ว่ามีเสียงเท้าคนอยู่แถวนี้ไง เอ๊ไกลๆตรงนั้นใช่คนล้มอยู่หรือเปล่านะใช่จริงๆด้วยแกลัดเอา kill อีกช่ำและดูเหมือนว่าจะมีอีกตัววิ่งมานะแกก็เลยยิงล้มไปเลยสิคะติดซ้ำเอา kill ไงเลยโดนหลังหลอยไปเลยแกโอ้ยไม่รอดค่ะ ไม่มีใครรอด โดนนายลูก้าคนนี้เก็บเรียบเลยค่ะ และนี่ก็คือจุดจบของคนหิวคิวไปไม่รอดแล้ว